อ้าวเนาะเอาตอนเนาะจะหูว่ามาร์กไว้เห็นเนาะโอ้เก็บตัวหลังปกปกที่สมาร์กเก็บลักชาวสบายสมมาร์กเนอะตอนนี้เนอะ
จะชิงอยู่
โอ้
โอ้คักคักนี่อ่ะ
สวยงาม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 เอาสบายดี
เออเมื่อนั้นมา
ตอนเลิกอีกครั้งเนาะก็มื้อนี้มาเอาต่อคือเก่ามื้อนี้มานำจุทหารกานี่
มามันโมกัน
ไปเอาต่อ
ห้องนี้ทำแม่นั่นไหนก็มาเลย
นี่มันน่ะ
โอ้ยขวา
ต่อเลี้ยงคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าต่อเลี้ยง
มีแต่ต่าง
ต่อปลาก็บ่บ่มีแหละตอนนี้
เอามาแต่เอเอา
ถ้าคนกินเผา นอตัวออกปากคน
นี่เป็นขั้นตอนการจุดลิ้นนี่เนาะจุดลิ้นก็จะว่าไปจุดนี่
เอามัน
มื้อนี้มากับฟูกาสามคนข้าพเจ้าก็คือเก่ามาถ่ายรูปเนาะมื้อนี้
แต่นายเยอะสมจานี่ล่ะ
<laughs>
ลาสัตว์
หัว
นายก
หัวหน้าหัวหน้าข้ามตอนจะซื้อหัวไตนะ
เคยเห็นต่อเคยต่อมาเลย สุดเกิดยอดท่อง
<laughs> อันนี้มันเกียมเอาคุ้มทำอิฐเนาะอยู่บริเวณนี้มีสองคุ้มจังหน่อยจิเบิ่งคุ้มที่สองขออยู่ห่างๆก่อนนะเฮา
เอา ไม่ดูโชคไหมจะเอา
โอ้
เราเห็น
โหมันจะหนองเอาปุ่นข้ามไป
บ่กล้าเข้าเฮา <laughs> ไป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 
เอาปุ่นโอ้เต่งชวด
สอดบ่แม่นสอดเลย
โอ้ขวาวัดข้างหัวตัว
บ่แม่น
ผงมาเขาก็เอ็ดเอ็ดเยอะใช่ไหม
ก็เลือน เลือนเฮาเอากู้จำนี้
อันนี้มันขี้ลิ้นโค้ยมันเนาะ
อันตาฟังเขาทางนี้
ก็เยอะสมควรเลย
เดี๋ยวผงมันก็ขุดควันมันก็เยอะแล้วเนาะเหลือวงที่รถไถเนี่ย
ได้เลย
หรอ
ตอนนี้กำลัง
ทีนี้ก็ขวัดโค้ยเดี๋ยวนี้ตื้มก็เยอะเหงอะไร
คาดว่าสิปลอดภัยเนาะข้าพเจ้าตอนนี้
อย่างบ้านป้าหยาน
นั่นมันก็ครับ
อ่าโค้ยสุดเดือเอาก็อยาก
เริ่ม
อยากซ้ำนี่อะไร
เริ่มขั้นตอนการเอาต่อบัดนี้
คุ้มหนึ่งพอแปดโลเก้าโลน่ะอันนี้เขาก็ขุดหูตื้มแล้ว
มีฝูงเก่าเลย
นี่นี่
ทอดโป๊ะจะนี่
ออกลายออกแค่แค่นี่นะดิ
คืออะไรรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
แน่นอน
ตายอย่าเอ็ดเลย
นี่มันไม่ได้ดี
สังสี
เออ แท็กซี่เหรอ
โอ้นอนดิกู บางนะ บางดิ
มาเมื่อไหร่ อาบด้วยนะก็หนอ
บ้านอะไรลืมเอาเสียมมาสู้แล้วบอก
เสียงกินหรอ
เอาอะไรอะเสียมา
ใบมือนั่นน่ะ
งานนี่ขุดเจาะเจาะหน่อย
เอาเองก็เงือเงือหรอ
คงเก่าแต่ปี กวนเนี่ยนี่ปีกาย กาย
เข้างาน
โอ้ก็ผ่านเยอะจันหรอช่วย ขึ้นไป
เออชู โอ้โก
อ้าวเนาะเอาตอนเนาะจะหูว่ามาร์กไปเห็นเนาะ โอ้เก็บตัวหลังปกปกที่สมาร์กเก็บลักซาวสบายสมาร์กเนอะ ตอนนี่เนอะ
ประมาณ
แสดงว่ามากลีเนาะตอนนี้
เออมาร์ก
ลงมือฟาด
ฟาดเตือฟ้าเตือฟ้าขึ้นมา
ฟาดตั้งตีลงเข้าบูนเอ็ดแล้วต่อ ต่อฟาดตั้งเตอขึ้นเนาะ
โอ้ มากมากลังโคลก
ต้องมาร์กมาร์กนี่มันฟาก้นเนาะมันไม่เห็นเลย เห็นเดียวนี่
โอ้
คนตัว
นี่
นี่
มักแต่
โอ้มาแต่อันนี้
มา
โอ้มักแต่มา
สวยงามสวยงาม สวยเธอ โอ้แม่มันหลายขนาด
เขาจังเจสหน่อย
เจียมไข่มาใจ
สวยสวยงามงามงาม
กำลังเฮือนเนาะ
ไงเป็นน้องเสือไปสื่อต่อ
อืม
นั่นก็เจ้าว่าจับอยู่เพิ่นว่าบินมาต่างศูนย์ดิ
นั่นก็จีกินยาวยาว เขาบอกเอาเมียนสิ ไหนมัน มัน
ไอ้มอสใช่ไหมที่ไหนนั่นก็มอส
เอาฝาที่สองออกมา
โอ้บิน
โอ้ สวยงาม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 
เอาเต็มนี่จังหวัดอะไร
งามงามงาม
โอ้ขอบเต็
โอ้ สองสามฝ่ามือสี่ฝ่ามือ
โอ้ไม่ไข่ตัวนี้แม่ไม่ไข่มา ไข่หูเขาเบิ่งแกบ่มีตัวนี้เลี้ยงบ่อยู่เฮือนบ่า
ตัวนี้ตัวแม่มันเนาะตัวหน้าพญามันอันนี้ ตัวเยอะขนาด
อิน
แม่ เยอะเท่ากับนิ้วมือ
โอ้ยังต้องนั่นมันเลยรูปซะก่อน
ตั้งตะโกนมามา
กินนี่เสียไม่ทางแล้ว
เอ้ยบางเทื่อเลยสิบเปอร์เซ็นต์ก็อย่างนั้นคือ
โอ้เวียงดูบนตั้งโกนนี่ว่ะ
โอ้
เรา
โอ้โอ้
โซฟานเลยหรือบ่
เลย
รุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่ง
อะไรวะนึกอ่ะ
นั่นล่ะ
ไอ้งาแล้วออกฟ้า
เอาลูกป้า
เยอะ
แค่บ้าน
โอ้
โอ้หนักลี
โอ้
โอ้
หนักก็ฟาร์มกีนะอันนี้เนอะ
โอ้คือแต่คือนี่อ่ะ
โอ้อันนี้คือเตะเนี่ย
โอ
หนักก็ฟาร์ม้กีเนอะ
โอ้หักโอ้
หักเลย
นี่ตำดูป่ะ
ตำต่อตำต่อ
ไม่อ่ะ
ตำโคลิน
อ้าวเนาะ เอาใจใจ
นี่ไม่ข้างที่ช้ำเนาะ
เออเนื้อแต่จันเอาซี่คุ้มเลยเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝาที่สามอันนี้
อืม
จะจะเอา
อ่าเอ้ย
เอาเรียนไปเรียนไปเนาะ
เออเอาตัวหงก็เอาอะไร
อืม
โอ้ฟ้านี่คุณยังมากเลยอยู่สุดเลย มากเลยมากเลย
โอ้
นี่เอาฟ้านี่มาออกมาอันนี้ก็เอาจานนี่มา
สุดยอด
เนี่ย
อันนี้มันเป็นฝาที่สี่แล้วยังฝาที่ห้าอยู่
คือว่าจับแขนชอกว่ะ
เนอ อยู่กวงเมอ
ตัวนี้อยู่
เอาฟ้านี่นะฟ้าจอมหน่อยหน่อยก็กู้ละฟ้านี่มันนี่น่ะ
ฝาทำอิฐมาเลี้ยง
ฝาทำอิฐเอามาเลี้ยงอันนั้นน่ะ
โอ้ง่ายซุ่มเอ็ดเอ็ดอันเสือตะเตงนี่เนอะ
โอ้ก็โอ้เม็ดเปลี่ยน
มัน
เขืองตั้มเลย
เทนั่นเทหน้า
โอ้ผมมันก็เป็น
เทกันศาสตร์แม่คุ้มนึงแปดโลแม่ก็ย่าแปดเก้าโล
โตน เออ
ขั้นตอนนี้มันกัดเอาแหมมัน <laughs> สุดเจียวปลาแหลกบ่ <laughs> อันเหม็นๆนะ
แต่แม่เชียวคันแม่นตัวผู้มันบูครบเลย
อันนี้เอาตัวแหมมันนี่ไปเอ็ดเจียวเอ็ดใจกิน
เอาเม็ดแหม่นะครับ
ฝานั่นน่ะ
เออ
ก็ยังมาร์กก็ตีว่า
ยังมาเอง
เดือต้นหนาว
ที่ว่าฟ้า
ฝาสุดท้ายเนาะอันนี้มันฝาสุดท้ายแล้ว
ไม่ต้องหน้าคือไปมือก็ ต่อแขกยัง
ถ้าตีว่าฟ้าจอมนะตีว่า
เดือยัง ดีกว่าอันต่อแขกตัวมือ
โอ้สู้เกี่ยวว่า เอา
ของเฮาอันชื่อไฟ ถ้าเป็นเลย
อืม
นั่นนึงมันก็เอ็ดฮีดู
เออ
อันนี้น่ะ
นี่นี่
สองโลสามโล
สามโลไป
สามโล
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 เขาโลเก๋า
นี่สามโล
สามโล
เอ้ย
อืม
ซื้อใส่
ให้ทอง
ฟ้านี่ชูรูบนี่นี่อันนี้
อันนี้เลยสอง อันนี้เลยเลยสองโล
แต่อันนี้ได้เจ๊อันนี้
อืมแม่นไม่ละนะ
เออ
ตีนเหมือนกัน
ปักงวดตั้งล้างมาสู้นั่นจ้ะ
อันนี้ก็เลยสองก็
เอ้ยยังตัวเลี้ยวคุ้มสนามเป็นไง
อันนี้แหละ
ต่อเด้
แปด ไอ
แปดโล
้
นี่กำลัง ถมคุ้มคืนเนาะ เอาถ้าเบิ่งคุ้มต่อไป นี่มีสามสี่คุ้มเอา <laughs> สวัสดีครับเจอเอเอ
เป็นบริษัท